เอ้ยทุกคนมานี่เร็วมาดูก็อดซิลล่าตัวนี้มันบอกว่ามันจะเต้นให้พวกเราดูเอ้ยก็อดซิลล่าที่ไหนมันจะมาเต้นได้ละบ้าหรือเปล่าเฮ้ยจัดไปหนึ่งสเต็ป เฮ้ยเป็นยังไงล่ะ <laughs> โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Ark พี ซี กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้เราก็ยังอยู่กับเจ้าก็อดซิลล่าลูกพี่เหมือนเดิมนะผมว้าวก็ คลิปที่แล้วนะผมไม่ได้พ่นลำแสงนะคลิปนี้ คลิปนี้จัดพ่นลำแสงซะหน่อยเฮ้ยมีคนจะถามว่าพี่ฮะลืมพ่นแสงหรือเปล่าฮะคือไม่ได้ไม่ได้ลืมครับผมพอดีกดไม่เจอครับผม หาปุ่มพ่นไม่เจอนะและวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าพี่ไม่ได้แค่จะมาพ่นแสงเล่นเฉยๆนะเว้ยพี่จะพาไปตบเจ้าไคจูทั้งหลายด้วยนะผมถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม เอาเลยลูกพ่อไอ้เจ้าก๊อตหมีแก้มือหน่อยไป นี่นี่โอ้ยยังอยู่เหมือนเดิมครับผม โอ้โห ยังเท่เหมือนเดิมนะเราต้องคำรามไปก่อน ฮึบคำรามเปิดศึกครับผมฟุบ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  ฮึบ มันเป็น damage โอ้โห demonic ไอ demonic ล่วงเลยนะฮะมันเป็น damage ด้วยนะผมที่ท่าคำรามเนี่ยแล้วก็อีกท่า นี่พ่นไฟได้เว้ย <laughs> มันพ่นแสงนะผมไม่ได้พ่นไฟนะโอเคครับผม มา เอาซะหน่อย เดี๋ยวพี่จะจัดเลยครับผมเราจะไปตามบอสที่แบบว่าอยู่ตามเสานะผมเอาบูก่อนแล้วกันนะไป มา นี่ต้องเอาให้เสร็จลูกพ่อ อย่าให้เขาหาว่าหนูเป็นแค่ก๊อตหมีธรรมดาธรรมดาเฮ้ย เออมาถึงแล้วโอ้โห มึงจำม่อนอะไรกันนักหนาเนี่ยโอ้โหเครื่องกระตุก โอ้โหไอหมี เครื่องมันกระตุก โอ้โหเอาครับผม เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เอ้ยโอ้โหมันยืนไม่ได้เลยครับผม <laughs> ตบไปทีตบไปทีเออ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 ตบไปทีตบไปทีโอ้โห มัน summon เยอะขนาดนี้เลยวะ เออ <laughs> สงสารเครื่องคอมกูหน่อยไอ้บ้าเอ้ย เออเอาครับผมตอนนี้ใช้ท่าอะไรไม่ได้เลยนอกจากตบเอาขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วแบบนี้ โอ้โหมัน summon ไม่หยุดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมัน summon ไม่หยุดเลยเว้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหเหยียบแม่งเลยเหยียบเลยทำอะไรไม่ได้เหยียบเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โห ไอหมี ไอบอสหมีจะเกินไปแล้วจะเกินไปแล้วฮึบ ฟุดปึ้ง เออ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 มาสักร้อยสักพันก็ไม่จบครับผม เป็นไงอ่ะเออโดนกำลังไปทีอ้าวตายหมดเลยอ่ะ เอาเมื่อกี้ยังซ่ากันอยู่เลยเฮ้ยเอาแล้วเครื่องกระตุกเลยเฮ้ย เฮ้ย บอสหมีว่ะ บอสหมีว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ยังเอาเครื่องกระตุกอยู่เลยเฮ้ยยังอยู่นี่ว่ะ <laughs> แต่มันเป็นหมีน้อยครับผมมา หมีน้อยก็เดี่ยวได้มาดิมาดิไม่ต้องคำราม หมีน้อยหมีหมีน้อยเหรอหมีน้อยเหรอ คิดว่าพี่สู้ไม่ได้เหรอฮะเออ ไม่ได้เก่งแต่ใช้ลูกนะเว้ยไม่ได้เก่งแต่ใช้ลูกนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาดิมาดิอ้าวเฮ้ยเฮ้ยกูมาจากไหนอีกวะ <laughs> เออมาดิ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  นี่นี่ไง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 เจอดาบเจอดาบ demonic หน่อยไหมอ่ะเออเออมาดิมาดิเฮ้ยมันมัน summon ไม่หยุดเลยว่ะเฮ้ยทุกคนเดี๋ยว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 ลูก มันอยู่เดี๋ยวแถวนี้แหละมัน summon ไม่หยุดเลยเนี่ย หรือหมดละ เออออกมาออกมาออกมาโอ้โห คือหมีมันไม่มีวันตายหรือไงวะ ความจริงมันมีแค่ตัวเดียวเองนะไอหมีเนี่ยเรียกออกมาตัวเดียว <laughs> มันทำไมไม่ เออเออกวาดไปดิกวาดไปดิโอ้โหหมดครับผม ความจริงถ้าใช้ท่าหางนี่คือหมดนานแล้วนะ โอ้โหมันอยู่ข้างล่างเว้ยมันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพ่อจัดการเอง โอ้มันก็สูงได้ละก๊อต โอ้โหหนูก็สูงเกิน ไอหมี เอ้า <laughs> อันนี้มันคนละหมี ไอ้บ้านั่นมันบอสหมีโอ้โห คนละหมีครับผมคือมันดูอยู่ข้างล่างมันตัวเล็กจนมองไม่เห็นเลยไง โอเคจบไปแล้วนะบอสหนึ่งนะ ก๊อตว่ะเฮ้ย ก๊อตว่ะ Godfather ว่ะเฮ้ย นั่นไงเฮ้ยไอตัวนั้นไอตัวนั้นพี่ว่าใช่ไอตัวนั้นพี่ว่าใช่ใช่ไหม เอ้ยโอ้โห โอ้โหหนูมันติดนะหัว สูงเกินที่ก็คับแคบนะผม ตัวนั้นพี่ว่าใช่แล้วอย่าต้องให้มันอยู่เลยไอ้บอสหมีทำเครื่องกระตุกเลยเมื่อกี้ฮะ ทำเครื่องกระตุกเลยเมื่อกี้เหรอ ใช่ไงใช่ไงเองนะใช่ไงเฮ้อสะดุ้งไปดิ สะดุ้งไปดิเหลืออีกไหมไม่น่าจะเหลือแล้วครับผม โอ้โห <laughs> การ์ดจอลงมาเถอะขอร้องเดี๋ยวพี่จะรีบซื้อเลยนะถ้าลงมานะเดือนหน้าซื้อแน่ครับผมถ้ามันลงนะ <laughs> ไปครับผม เสากรีนครับผม กรีนนี่ กรีนนี่จะเป็นบอสมีปีกไหม เอา ไม่ไม่ไปอะ ไปดิลูก อ๋อต้องอย่าใส่หัวครับผมตัวมันใหญ่เกินอะดูตัวพี่นิดนึง ตัวพี่แบบเท่าเล็บเท้าลูก <laughs> มาแล้วครับผมนี่กรีนนะโอ้โหนี่กูใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหอยู่บนพระสุธานะครับผม ไปที่ไหนเขาก็ไม่ต้อนรับนะฮะไอ้ก๊อตนะฮะเอาละผมตอนนี้บอสแมงกร แมงกรเหรอนะ อย่าดิหนูยืนเฉยๆดิ ยิงไป นี่เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเอายิงตายด้วยเฮ้ยเฮ้ยตายเฉยฮึบฮึบ โอ้โหภาษาอังกฤษบานเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ มันบอกให้หยุดครับผมโอ้โหเออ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 เรียบร้อยเรียบร้อยเออเออพลัง พลังเขามาว่ะแล้วลูกน้องมันไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอฮะ เออมันคือเต็มเลยไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอไอ้ก๊อตนี่มันน่าจะกวาดได้นะความจริงอ่ะอืมตบตบตบไปดิความจริงมันน่าจะกวาดได้นะผมเนี่ยกวาดต้นไม้เนี่ยโอ้โห เฮ้ยบอสตัวนี้น่าจะเป็นบอสดีแล้วผมไม่น่าตีมันเลยว่ะไม่เป็นไรครับผมรอบหน้าค่อยมาจับฮะ ดูความใหญ่ของเจ้าก๊อตนะครับผมโอ้โหมันเดินแบบต้นไม้ยังเล็กกว่าเอา โอ้โหไม่น่าเลยว่ะไม่น่าตีบอสตัวนี้เลยว่ะน่าเอาไว้จับเนาะ คือตัวมัน โดยมันเป็นบอสใจดีนะผมขนาดลูกๆมันยังไม่ตีพี่เลยอ่ะ เหมือนในหมีหรอก <laughs> เนี่ยนี่เดินถางป่าให้เลยแล้วผม เป็นไงอ่ะเดินถางป่าให้ด้วยตุบตุบ ตุบ โอ้โหทุกสารทิศที่เขาเดินนะผม เอาซะหน่อยไหมลูกอุ้ยตัวอะไรวะนั่น โอ้ยไอ้นาคีเว้ย <laughs> เออเออเดี๋ยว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 นาคีเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเจอนาคีด้วยครับผม ไม่ได้เจอแต่สรรหาบอสนะครับผมโอ้โหไปไปมา นาคีเองไม่ใช่ลูกข้า อ้าวหาย ไอ้นาคีหายครับผมทุกคน ออกมาดีเว้ยออกมาดีเว้ยเฮ้อ เฮ้อออกมาดิ เออ ยังไม่ออกมาอีก เอ้ยตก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  ออกมาไหม ฮึบ ฮึบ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 ไม่ออกมาใช่ไหมไม่ออกมาใช่ไหม ได้ เออตึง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 โอ้ยก้อนก็คำรามครับผม มันคำรามดีนะอือหือ damage มันมาอยู่เฮ้ยไอนากีหายไปไหนวะ อือเดี๋ยวมาจับไปอีกตัวซะนี่เฮ้ย เอ้ยอะไรวะเนี่ย บินมา บินมาจากดินก็ได้เหรอหนู โอ้โห เอาละผมน่าจะหมดหน้าที่กับเสานี้แล้วโอ้โหเสียดายว่ะ เสียดายว่ะน่าเสียดายว่ะ บอสใจดีด้วยนะผมโอ้พี่ไม่ค่อยทำไดโนเสาร์ใจดีนะถ้ารู้จักพี่ดีนะผม ไปเสาแดงครับผม พี่ไม่ทำไดโนเสาร์ใจดีนะฮะ <laughs> เหลือแต่ลูกน้องมันอะ มาแล้วผมเสาแดงนะฮะตอนนี้บอสบอสบอสไปโอ้โห สองตัวเลยเหรอ สองตัวเลยเหรอ ต้อนรับพี่ก๊อตอย่างนี้เลยเหรอหุ้ยตัวนั้นตัวอะไรวะน่ะ ไอตัวดังขวามือโอ้โห เอาครับผมตัวดังโอ้ ก๊อตหนูช่วยตัวเล็กๆลงหน่อยได้ไหม หนูช่วยตัวเล็กๆลงหน่อยได้ไหมมันเดินลำบากเนี่ย มาป่าเรดวูดก็เดินไม่ได้เนี่ยเดินโอ้โห เอาแล้วครับผมอะไรต้อนรับนักหนาวะเนี่ย โอ้ ออริจินก็มาโอ้โหแม่งเอ้ยเสานี้ สุดจริงครับผม เอาละตอนนี้ แล้วก็มีไอตัวแบบระเบิดดำด้วยโอ้โหเอ้ยไม่ใช่ อ๋อออริจินเอ้ยไอ้นั่นอ้าวโดโดเล็ก <laughs> โดโดเล็กหวัดดีเอาไอหมีออริจินมาครับผม ออริจินมาครับผมต้อนรับไปเลย โดยท่าคำราม มันตีเราไม่โดนนี่หว่า นี่นี่ เออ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 ออริจินต้องหนีอ่ะ <laughs> ออริจินตายเลยครับผมปกตินี่ก็คือโอ้โหโดโดเล็กเหรอโดโดเล็ก โดโดเล็กเหรอโดโดเล็กเหรอเออฉีดแบบไม่ดูด้วยเป็นไงอะเรียบร้อยไปดิ โอ้โหปกตินะผมมอสตัวไหนก็สู้แบบพวกมอสแบบขี้โกงอย่างไพมอลไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้โอ้โหก๊อต คำรามทีออริจินตายเลยวะ เอาเรื่องวะ ไอ้นี่สไปเดอร์แมวฮะสไปเดอร์แมวมีพลังอะไร ออกดีว่าต้นไม้โอ้โหทำลายต้นไม้ไม่ได้ด้วย มีพลังอะไรอะข้างล่างอะ เอ้ยมันเป็นสไปเดอร์แมวคิงครับผม เอาว่ะ อุ้ยซีเรสเทียลอยู่นี่ โอ้โห โอ้ยนี่มันป่าหรือมรสุมวะเนี่ย <laughs> มา จัดไปครับผมพ่นไฟนี่พ่นแสงไปดีพ่นแสงไปดีโอ้โห มันมันใหญ่นะครับผมต้นไม้มันบังนะฮะไอ้ก๊อตเนี่ย หืมหืมหืม เฮ้ยทำไม เออเออตีเที่ยวเหรอตีเที่ยวเหรอมาดิ มาดิตีเที่ยวเหรอ นี่ไงปาดหางไปทีโอ้โหหมด map ครับผม บอกเลยว่าหมด map นะโอ้โหหายหมดเลยซีเรตรงซีเรเที่ยว บอสตัวนี้บอสโอ้โหมันมองไม่เห็นออกไปจากต้นไม้ดิแน่จริงอะ เอ้ามือ <laughs> มันใช่เวลามาเต้นไหมเนี่ยหนู โอ้โหยิงมันไม่ใช่เวลามาเต้นลูก เอากูแล้ว <laughs> เออเออโยโยโยเอาครับผม <laughs> ระหว่างระหว่างที่เขา ต่อสู้ฮะก็ต้องมีโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลูกลูกตายกูตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออเออเออไอ้หนูไอ้หนูช่วยพ่อด้วย <laughs> เออนั่นแหละโดนโดนโดนยิงพลังแสงดิเออเป็นไง ให้ลูกยิงเองแม่นกว่าครับผมคือพี่ยิงไม่แม่นหรอก ให้ลูกยิงเองแม่นกว่านะฮะเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเออเออโดนอีกโดนไอ้ก๊อตเล่นอีกโดนไอ้ก๊อตเล่นอีกโดนไอ้ก๊อตเล่นอีกเออเออไอ้ก๊อตเห็นไอ้ก๊อตไหมเนี่ย เห็นไอ้ก๊อตไหมเนี่ย อืม อะไรกันวะไอ้พวกนี้นี่ <laughs> อ๋อเต้นเหนื่อยเหนื่อยหนูก็เลยพักไอ้ลบเหนื่อยเหนื่อยหนูก็เลยพักเต้นหน่อยใช่ไหมลูกอ๋อพอรู้พอรู้พอเข้าใจพอเข้าใจ แต่ตอนนี้หนูช่วยทำตัวเล็กๆหน่อยได้ไหม มันมันมองไม่เห็นนะมันมาติดต้นไม้ไปหมดเลยเนี่ยโอ้โห ดูการเดินเขานะผมไอ้ก้อนนี่มัน up speed ไม่ได้นะผมอันนี้สูงสุดแล้วนะ สูงสุดแค่ร้อยเดียวนะผมมันไม่ให้ up speed เนาะ อะไรวะนะตัวนั้นอะ อะไรอะไร อะไรไอ้หนูน้อยอะไรไอ้หนูน้อยอะไรไอ้หนูน้อย เออจะยิงแสงไปดิ อย่าห้าวอย่าห้าวขอร้อง พี่ก๊อตก็ยิงแสงได้นะเว้ย ไอตัวนั้นไปไหนวะอีกตัวหนึ่งอะ มา โอ้โห <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะรอบนี้ เออเออนั่นไงนั่นไงไอ้บอสตัวนั้นทำไมมันต้องมาเล่นในที่แบบอย่างนี้ด้วยวะ ขอลงไปดูให้เห็นกับตาผมโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้ไฟมันกระโดดได้ด้วยมันกระโดดได้ด้วยเฮ้ยไอ้ตุน เห็นไอ้ก๊อตไหมนะ ถามว่าเห็นไอ้ก๊อตไหมนะอืม ไอ้ก๊อตไม่ช่วยพ่อหน่อยเหรอ <laughs> มันคงคิดว่าตัวแค่นี้พ่อก็จัดการเองใช่ไหม ได้ได้ได้จัดการเองก็ได้มาดิ เฮ้ยโอ้โห ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เออเออเออมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาไหมมาไหมเออออกดิ ออกดิโอ้โหมันยิงแสงได้ด้วยอู้กูโดดแล้วโดดแล้วโอ้ยไอ้นี่นี่ว่าโอ้โห หนู เห็นพ่อโดนบ้างไหมเนี่ย เคยคิดจะขยับตัวหน่อยไหม อ้วนก็อ้วน <laughs> อะไรเล่าอะไรเล่าเหรอโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยโอ้โหบิวเลย เออมาดิมาดิมาดิโอ้ยมองไม่เห็นเว้ยโอ้โหมองไม่เห็นเว้ยลูกจัดการให้หน่อย เออลูกจัดการให้หน่อย เออเออนั่นละนั่นละตบ เอาละผมโอ้ยเออปุ๊บ คำรามอีกแล้ว ช้าเหลือเกินท่าโอ้โหพ่นแสงครับโอ้โห โอ้เป็นการต่อสู้ของไคจูครับผม โอ้โหโอ้ยเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดีพลังไฟเจอกับพลังนี่ครับผมสายฟ้านะฮะเบเฮมอสนะครับผม เรียบร้อยไปแล้วไอ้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 ก๊อต ไอ้ก๊อตล่างไฟนี่หว่าเนี่ยใช่ไหม ไอ้ก๊อตล่างไฟครับผมโอ้โห โอ้โอ้โอ้ ไอ้ก๊อตล่าง burning ฮะไอ้ก๊อตล่าง burning มาว่ะ <laughs> ก๊อตล่าง burning มาว่ะทุกคน เอาว่ะ เอาว่ะโอ้ไฟของเบเฮมอสนะผมมันไม่มอดดับ ดับไปแล้วครับผม หมดแล้วนะครับผมสามเต่านะฮะไอ้บอสไอ้บอสกระป๋องนะผมบอสกระป๋องก็มาว่ะ อะไรเนี่ยตรงนี้อะไรบึ้มบ้ามกันเนี่ย อะไรบึ้มบ้ามกันเนี่ยฮะอะไรบึ้มบ้ามกันเนี่ย คลิปนี้พี่กะจะเอามาโชว์แบบการพ่นไฟคำรามเลยนะผมไม่ได้กะเอามาตีเลยเล่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ถึงใช่ไหมเออ นี่ไงอะไรอยู่ในนั้น <laughs> อะไรอยู่ในนั้น <laughs> แค่สะบัดทุกอย่างก็หายไปนะผมโอ้โห มาว่ะก๊อตว่ะทุกคนอยากให้จบเพียงเท่านี้ไหมอยากให้จบเพียงเท่านี้ไหม เอออืมแต่ไร stream นะ ปุ๊บ เออเจอนาคีด้วยนะผมวันนี้แต่แบบ แม่นาคีไม่โผล่มาให้สู้นะผมมันมุดไปละ โอเคครับผมทุกคนขออีกรอบนึงว่ะขออีกรอบนึงว่ะ มา กลับไปดูทางบ้านนะผมมีตัวอะไรให้ตีฟึบฟึบอันไหนวะ หลายจุดเหลือเกินนะ teleport ปุ๊บ มา อย่าช้าอย่าค้างขอร้อง ขอร้องอย่าค้าง เออ มาผม โหดูตัว บอลตรงบอลโต้นี่ตัวน้อยไปหมดเลยนะผมมาผม นี่โอ้โหท่าเดินอย่างเท่ท่าเดินอย่างเท่แต่อ้วนไปหน่อยฮะไม่เป็นไรครับผม รอบท้ายจัดแล้วหน่อยตรงนี้มีอะไรไหมโอ้มาครับผม มังกือ มังกือโอ้ยห้าหัวว่ะ ห้าหัวว่ะทุกคนโอ้โหพี่ตัวใหญ่กว่ามาดิมาดิมังกือเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะอุ้ยโอ้พลัง <laughs> พลังเกินไปเฮ้ยพี่โอ้โหพี่สต็อปเลยว่ะ เฮ้ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้ทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับผม เกิดอะไรขึ้นนะเดินไม่ได้เลยตอนนี้ เองทำไมไม่ตีข้าหน่อยเหรอวะโอ้โห ทั้งไฟไหม้อีกไอตัวข้างหลังนี้ก็ยังไงกันเนี่ย โอ้โหโอ้โห ต้องยิงใส่มันเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหพลัง มาดิมาดิมาสู้กับพี่ก๊อตนี่มา มาสู้กับพี่ก๊อตนี่มาอุ้ยมันหันมาแล้วครับผมมันหันมาแล้วฮะเอาดิมาดิมาดิมาดิ ปุ๊บปุ๊บ อีกระทืบครับผม กระทืบอุ้ยไอตัวไอตัวข้างหลังก็วุ่นวายมามามา เอาไปเลยลูก พ่อไม่ยุ่งครับผมวันนี้ วันนี้ให้ลูกก๊อตชูโลงให้ลูกก๊อตชูโลง เออเออเออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ให้ลูกก๊อตชูโลงนี่นี่นี่ลูกยิงเองแม่นกว่าโหไม่โดนเลย <laughs> หนูเห็นมันไหมเนี่ยถามจริงเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย เนี่ยเออนั่นละนั่นละ มันเฮ้ยมันหายไปไหนแล้วไอ้มังกรอะ โอ้โหมังกรหนีว่ะ มังกรหนีว่ะทุกคนโอ้โหไม่โดนเลยอะการ์ดจอกูช่วยเบาๆโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเออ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 โดนบ้างปะวะ มาดิมาดิมาดิโอ้โห ไม่สะเทือนผิวมันเลยนะผมนี่นี่เจอก๊อตยิงอีกก๊อตก๊อตก๊อตเข้าไปก๊อตเข้าไป ก๊อตเข้าไป เอ้ยมึงมานี่ดิจะไปไหนเนี่ย เออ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 มันอยู่อีกฝั่งครับผมเฮ้ยเหมือนพี่ทำอะไรมันไม่ได้เลยว่ะก๊อต ไอ้ก๊อตตามพ่อมา มันมานี่แล้วมันมานี่แล้วมันมานี่แล้วเออมันมานี่แล้วเออกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้โห โอ้โหตีมันตีมันดิเออนั่นแหละลูกยิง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  <laughs> เอาตกอีก เอ้ยก็โอ้โหช่วยหันมาตีกูหน่อยหันมาสนใจก๊อตหน่อยเออเออโดนตบโอ้โหเรียบร้อยครับผม เจอฝ่ามือเอาละหันครับผมก๊อตหมีนะฮะทีเดียวร่วง โอ้โหเจอฝ่ามืออริหันก๊อตหมีเว้ย โอ้โหฝ่ามืออรหันว่ะ โอเคครับผมวันนี้นะฮะเจ้าก็อดซิลล่าของพี่นะผมทำงานดีมากเลยนะฮะเรียกได้ว่า ว้าวครับผมว้าวกับพลังเขาจริงๆครับผมถึงจะตัวเป็นหมีอ้วนตัวอ้วนตาหน่อยแต่เขาก็โหดนะครับผม <laughs> โอเควันนี้ครับผมแค่นี้ก็ถือว่า เต็มแล้วนะผมถือว่าเต็มแล้วเล่นอิ่มแล้วนะผมวันหน้าเราไปจับตัวอื่นบ้างครับผมวันนี้ก็น่าจะจบกับคลิปก๊อตแล้วนะผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม โอ้โหดูพลังยิงดิดูพลังยิงดิ คำรามไปอีกทีลูก วบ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  อย่างเท่ อย่างเท่ครับผม โอ้